สวัสดีที่สำนักงานนะครับพี่น้องอ้าวมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาเก็บปลาแดกบองไว้ก่อนปลาแดกบองยังอยู่สองกะลังเหลือบ่หลายดอกเหลืออยู่อันประมาณยี่สิบสามสิบปุกนี่ครับปลาแดกบองเอาเก็บแล้วบ่แม่นหยังเด้พี่น้องตอนนี้สำนักงานเฮากำลังทำความสะอาดแล้วก็เก็บสิ่งเก็บของพุ่นนะนะครับเพราะว่าสิเตรียมศาลาเขียวนี่สิไว้ซ้อมลำมื้อนี้เป็นมื้อลำมื้อแรกซ้อมลำเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับมื้อนี้นัดศิลปินนัดทีมงานเข้ามาสำนักงานเพชรลำเพลินนี่มาเบิดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มาครบไปมอผู้ใดมาแน่มามาเบิ่งนำกันคลิปนี้พี่น้องนี่ครับอาดมาแดดคักแท้มื้อนี้บรรยากาศในสำนักงานมีใครมามั่งซุ้มเขียวเราเป็นยังไงซุ้มเขียวทำความสะอาดโอ้แม่พ่อนนำทีมเลยเออตื่นแล้วบ่นั่น <laughs> ได้เวลากินอ้อยแล้ว <laughs> เด้แม่พ่อนนำทีมลูกๆทำความสะอาดซุ้มเขียวเตรียมไปซ้อมไปล่ำบาดเปลี่ยนเดือดเตือดเลยบาดนี่เอาปลาแดกนี้น้ำกับบ่ท่านปลาแดกบวงคนนี้น้ำกับบ่ท่านไม่ใช่พ่อเราสิดึกถิ่มมาแล้วนะ <laughs>
ทิ้งหมดไม่สน
ใครมามั่งวันนี้อ้ามาครบเลยตัวนี้แม่ไพลินน้องไพลิน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องไพลินสวัสดีครับแม่ไพลินด้วยสวัสดีครับ
อ๋อ
แม่ยายแต๋ว
สวัสดีจ้า
กลับมาแล้วพ่อใหญ่ไม้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของอีหยังไพลิน
ปูจ้ะ
ปูหยัง
พากันเฮ็ดแนวกิน
ปูมุก
พากันเฮ็ดแนวกินสิกินเที่ยงกินบ่ายนี่ล่ะ
ปูหยัง
ปู
ปูมันนี่
ไม่ได้
สิซ้อมลำใส่นี่ล่ะว่าสั่นเอาว่าสิบอกอยู่ว่าโอ้ยจงไว้ลำปีหน้าซะสนอกคือไปตะมวนแต่เรื่องนี่สนอกจะฟ้าวลำตัวไว้ลำปีหน้าซะ <laughs> เนาะ
ก็บอกแล้วไงว่าปีนี้นะมันเป็นช่วงปลายงานแล้ว
เอาไว้ลำปีหน้าซะเสียดายไหม
แล้วก็โอ้ยจะเป็น
มันสิเบิดเลยนี่มันสิเบิดเขา
ใช่แกได้เกริ่นไว้แล้ว
โอ้ยมันเสียดาย
ความใดความนั่นเด้อ
บ้านนี้พี่น้องเห็นแล้วปีหน้าสิ
ลำเรื่องใดบัด
คันสิทิมก็เสียดายได้อบัดนี้เพราะแต่ลำได้
เรื่องใหม่
พี่นาเล่าเรื่องใดบัดนี้
เรื่องใหม่คือเก่าบ่เอาเรื่องเก่า
โอ้ยสนอกว่าเสียดายไหม
เราเป็นคนที่ว่าความใดความนั่นนะพี่
โอ้ยเนาะความไหนความนั้นอยู่หาเรื่องเทื่อเรื่องบางเรื่องกันฟังกันแน่นะ
อะไรไม่ชินเหรอคะ
โอ้ยบ่บ่แม่นบ่สิ้นข่อยนั่นยี่สิบกว่าปีแล้วที่อยู่กับผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ชินนะหมายถึงว่าเอา คนนั้น
ผู้ใดสันว่าสิเฮ็ดหยัง
คนบ่คือหมู่เนาะแนวใดง่ายเฮ็ดให้มันยากแนวใดยากเฮ็ดให้มันง่ายนี่คือผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่การสอง
เอานี่ละผู้ใหญ่การสองคักแล้วนี่แนวง่ายๆเฮ็ดให้มันยากตัวแนวยากๆเฮ็ดให้มันง่ายง่ายแล้วนั่น
แต่เขาบอกว่าโอ้ยมันไปงานแล้วจังเรากับเบิดงานหรือจังเรากับเมษาพฤษภา
อืม ก็ยังว่า
แต่นางก็อยากบอกว่า
ไม่ฟังนะ
ก็คือ
จะน้อยเมษาแล้วก็พฤษภาแล้วก็เบิดแล้วได้บัดนี้บุญบั้งไฟแล้วก็เบิดแล้วปีหน้าล่ำเรื่องหยังบัดนี้บักอันอิหยังก็
ก็เอาก็เอาจากจากม่วงๆมาสั่น
บักท่อง เต้ปีหน้านะบ่
ปีนาเตอร์อย่างเดียว
เอาหนังตะลุงเนาะ
เอาแบบ
ปีหน้าเต้ยอย่างเดียวบ่ต้องล่ำ
แมน
อันนี้อันนี้พูดพื้นเหรอ
บ่ได้เว้าเพื่อนเว้าใส่คลิปคักๆนี่เลยเดี๋ยวนี้
แต่หกหกทุ่มฮอดหกทุ่มฮอด
บ่ได้เว้าเพื่อนพยาบาลนะเว้าใส่คลิปคักๆนี่เด้อนี่
หกทุ่มฮอดหกโมงแรงเตอร์อย่างเดียว
อืมข้อยเสียดายเรื่องล่ำเว้ย
เห็นว่าเขาได้ลองขอชีวิตหน่อยไหม
แต่ว่าซ้อม สามสี่ มื้อสิเป็นจังไดสิเข้มข้นส่ำใดพี่น้องมาเบิ่งเอาสิลองเบิ่งกันได้ก็ได้บ่ได้ก็จังว่ากัน
ว่า เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าแม่เสื้อเด้เสื้อมาได้หน่อยว่าได้ เพราะว่าก่อนล่ำมีแต่ก่อนสั่นๆไม่มีก่อนเงา
อืม
แม่ไกด์ให้หมดแล้ว
จ้า สามวันสี่วันนี่เราจะซ้อมอยู่สำนักงานเนี่ยเอา
ได้ มันได้เลยแต่ว่า
โอ้ยมีแห้งตา
เอออดสวาเนี่ยโอ้ยโล่งละบัดนี่
ปูแล้วก็ถือว่าโอ้ยเสื้อหยังมาบังเนาะ
เออแต่โดนแต่นานคือบ่คิดพ่อแน่เราสิว่าได้เนาะ เอา
เสื้อหยังก็หยังก็บอกมันสว่างสว่างแน่ถือว่าผู้ใด
เรียบร้อย โอ้ยปลาแดกบองกับบ่ทันได้เบิดเด้อสร้างน้อยเอ้ย
ยังจักปุก
เหลืออยู่เศร้าก็ปลูก
เอาอย่าให้อย่าให้
ไม่ใช่พ่อเราหัวขวัญเราบ่ไปว่ามาโง่มาหาปลาแดกบองคือเก่าแล้ววะ
ขอเบอร์โทรโตย ด้วยค่ะแม่นิพาเดี๋ยวหนูให้โตยกลับมาก่อนเดี๋ยวหนูให้โตยบอกนะคะแม่ค่ะจะเข้า
อะไรอะ อะไรอะ
หนูมีแต่เลขบัญชีขายลูกขายลูกสิ้น
มันเฮ็ดหยังนี่ กับไผ
ผู้เดียวมันนั่นบอมันขายผู้เดียวมันมันนั่งฝ่ามันซื้อ
สองคนตัวหะติ โอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดไปคิดขึ้นสร้างขึ้นตัวเอ้ย ใครก็อยู่ซื่อๆเนาะ
แม่นอยู่พอ
อยู่ซื่อบ่มีรายได้รายหยังเด้
มีแต่ไล่ทอง
มีแต่รายท้อง <laughs> ว่าไปบ่มาเกี่ยวมาหาปลาแดกบองคือเก่าว่าซั่น <laughs>
นักแตกเบิดรถมาตำ ไปเจ๊เป็นมาตำห้องข่อยเนาะ
รถยังสิมาต่ำอยู่สูงปานนั้น
โอ้ยผมแม่ตำเสา ตำเสามันก็เป๊มก็หักเบิด
รถคันใด
รถเท่าถอยก็สั่นแม่บ่เห็นเด้
เออแต่ยามใดนี่แต่ปีใด
รถ รถโอ้ยตั้งแต่โดนแล้ว
โอ้
เขาถอยมาเก็บของตรงนี้นะไง
มันก็เลยเย่เลย
ตำแล้วมันก็เลยเป๋เลย
โอ
อยู่ซื่อๆกับมาตำมันแทนที่
้ <laughs> คนขับรถนั่นนี่เดี๋ยวนี้
เออคนขับรถแม่
<laughs> บ่แม่นรถแต่คนขับรถนั่นนี่เดี๋ยวนี้
มาตำหักข้างเบิด ก็ไม่สงสารเขา
เอานี่แหละที่เราจะซ้อมรำกัน สามสี่ วันก่อนจะออกงานวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องให้กำลังแรงใจทีมงานเฮาได้เด้อวันที่ยี่สิบเก้ากับกลุ่มปิดกับบัตรกาดตอนนี้เปิดกลุ่มแล้ว ฝากพี่น้องป้องปายเฮาเข้ามาสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน พอได้ค่าทีมกล้อง นะครับเอา ผู้ใดแน่อยู่ทั้งปุ่นเอาสองเอื้อน้องคือนั่งก็รออยู่ทั้งปุ่น สรุปสอบอยู่ไสเนี่ยอยู่พี่ยังกันเนี่ยอัน ปฐมนิเทศก่อนติอยู่พี่ แดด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  เอา มานั่งทำอะไรกันสองคนเนี่ย จัดเก้าอี้แล้วทำไมไม่มีคนมานั่ง
เดี๋ยวยังไม่มาเขายังไม่มากัน
เหรอ
เขานัดบ่ายโมง
สองเอ้ยน้องเขามานั่งหยังอยู่นี่
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหน้าดู
เปิดอะไร อาโลเลเลลาเลโลเลลาเล
ดูหน้า
อาโลเลลาเลโลเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดู นีน่าบอกว่าอะไรนะบอกว่าอร่อยเวลาขึ้นฉากชอบอะไรนะ
ชอบใส่กางเกงฮัดดาก
แตว ใส่กางเกงฮัดดากอ่อนต้นเลยเหรอลูก
ใช่
พ่อหลอยกำลังทำคลิปท้าชน ฝ้ายเมฆะอยู่ตอนนี้
น่าดู
มันไปกรุงเทพแล้วมันนี่โทรหามันไปไปกรุงเทพแล้ว
น่า น่าดูดาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่พรบ่เคยคอมเมนต์ก็คอมเมนต์อร่อยเข้าไปแต่ว่ามัน
น่าดูดาก
ไม่ใช่พรบ่เคยคอมเมนต์กันแต่คอมเมนต์เมื่อวานนี่
น่าดูดาก
ว้ายถือใจหลาย
ไหนดูดิแม่คอมเมนต์เหรอ ไหนอ่ะ
ตัวไหนแม่คอมเมนต์หลายมันมีหลายคลิปอยู่อร่อยลงหลายคลิปอยู่ดิ ลงอยู่ใน แอปฟ้า จะมาถึงกันกี่โมงเนาะทีมงานนี้เนาะสรุปยังไงเนี่ย จัดเตรียมสถานที่ถ่าทีมงานมาสอบล่ำ แม่พ่อนก็กำลังทำความสะอาดอยู่ทั้งซุ้มเขียว นะครับ
อร่อยอร่อยไปเต้นอยู่ไหนอ่ะ
ว่าไงลูก
อร่อยไปเต้นอยู่ไหนอ่ะ
ไปเต้นอยู่ไหนเต้นอยู่หลังคารถไง เอาไหมจะเต้นให้อีกเนี่ยเอาไหม
โอ๊ยไม่เอาแล้ว
ให้นีน่านีน่า นีน่ามาเข้าคลิปขาวหน่อยเอาไหมแล้วจะแต่งตัวมาเต้นบนหลังคาบ้านพ่อใหญ่บ้านเนี่ย
เออว่า
เอาไหม
ด่าอร่อยขาวนะหนูเชื่อ
อ่า
แล้วจะทำคลิปเต้นอีกสักคลิปก่อนเนี่ยนี่ขึ้นรถลุงตู่เลย ปีนขึ้นไปบนหลังคาเนี่ย
ไปไม่ขึ้นไปคออร่อย
เอาไหมขึ้นด้วยกัน
ไม่เอา
แต่ต้องใส่ชุดมะนาวหลอยนะ
ขึ้นไป featuring กันไง
ไม่เอา
ใส่ชุดมะนาวหลอยเอาไหม
ก็ขึ้นไป featuring
ฝากติดตามด้วยนะคะแอปฟ้าหลอยชาแนล
ไป featuring กันว่าด่าใครขาวกูก็
ร้อยวัน
ร้อยวันแมนโชว์
ไม่เอา ร้อยวัน
แล้วจะปะทะกับน้องนีน่า
เอาพ่อไปเทียบกับอร่อยดีกว่า หนูไม่เอา
พ่อไม่ได้หรอกพ่อดากลาย
อร่อยดูได้ไงอ่ะ
พ่อ
อร่อยรู้ได้ยังไง
พ่อดากลายเนาะ
อร่อยรู้ได้ยังไง
ไม่รู้ได้ไงดูเอาคมเอาโจสิ ดากลาย <laughs> อาบูด ลุงนาดนี่ดากลาย พ่อก็ต้องดากลายด้วยสิ
ใครมาต้องปลั๊กไฟเราเนี่ย
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฮอดสำนักงาน
ใครมาต้องปลั๊กไฟ
นะครับตอนนี้ก็ถ่าทีมงานเฮา
ใครทำปลั๊กไฟกลับคืนที่เดิมเดี๋ยวนี้มันร้อน
ไง
ถามมาล่างถามมาซ้อมล่ำซ้อมร้องกันนะครับเนาะโอเคครับ